อ่ะ ต่อไปมาดูตัวนี้กันก่อน หยิบจับได้แล้วค่ะ ขออนุญาตจับให้ดูนะคะ เค้กตัวนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นช็อกโกแลตค่ะอ่ะ สูตรที่ให้เนี่ย สูตรในวันนี้นะคะ มันก็คือเป็นตัว เค้ก sponge cake ค่ะ นี่คือสำหรับหนึ่งสูตรนะ แต่ว่าที่เราเห็นมันหนาตรงเนี้ยนะคะ ที่หนาความหนาประมาณนี้ก้อยทำสองสูตร โอเคไหม ไข่ไก่เบอร์หนึ่งสี่ฟองนะคะ น้ำตาลทรายเนี่ยหนึ่งร้อยกรัมนะคะ แป้งเค้กหนึ่งร้อยกรัมนะคะ เกลือหนึ่งส่วนแปดช้อนชานะคะ ตัวช็อกโกแลตนะคะแปดสิบกรัม ก็ใช้เป็น compound นะ ใครที่ใช้เป็นช็อกแท้ให้ใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวช็อกโกแลตแปดสิบกรัม และก็มีเนยสี่สิบกรัม และก็มีนมยี่สิบกรัม ลองทำดูอร่อยมาก อันนี้ก้อยใส่ถาดใหญ่เลยนะ สิบคูณสิบสองนิ้ว สิบคูณสิบสองนิ้วนะคะ ทำทั้งหมดสองสูตร วิธีการทำก่อนอื่นเนี่ย ถ้าเราจะทำ sponge cake ที่มันใส่เนยด้วยนะ คือตัวสูตร sponge cake มันก็มีหลายสูตรนะคะ หลายสูตร ใส่สารเสริม เอส พี ตีทุกอย่างรวมกัน หรือแม้แต่จะทำคล้ายๆชิฟฟ่อน ก็ยังมีนะ ก็คือแยกนะคะ ไข่แดงไข่ขาวนะคะ ไข่แดงไข่ขาวแล้วก็ตีนะคะ ตัวสูตร sponge cake มันก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของเจ้าของสูตรนั้นนะคะ สูตรของคุณครูคนนั้นช็อกโกแลตนะ วิธีการทำคือว่าเราจำเป็นที่ต้องละลายตัวช็อกโกแลตนะคะ เนย และก็นมไว้ก่อน เนยช็อกโกแลตนมละลายไว้ก่อนนะคะ ละลายในอุณหภูมิต่ำนั่นแหละ ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นั่นแหละนะคะ ประมาณสัก สามสิบ วิเนี่ย คือก็คือจำแบบง่ายๆเลยนะ เวลาที่จะละลายช็อกโกแลตเนี่ย ก็คือให้เริ่ม สามสิบ วิก่อน โอเคไหมคะ ก็คือละลายแล้วก็ให้ละลายมันจนมันเหลวอะค่ะ เนาะ ก็คือละลายตัวช็อกโกแลตนมแล้วก็เนย คนให้เข้ากัน พักทิ้งไว้ จากนั้นก็ไปเริ่มตีไข่กับน้ำตาล ตีไข่กับน้ำตาลรวมกันนะคะ ไข่เนี่ยสี่ฟองนะ คือไข่เราก็ใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ตีไข่กับน้ำตาลรวมกันด้วย speed เร็วสุดแรงสุด ใช้เครื่องตีมือเรานี่แหละนะคะ ตีประมาณสักสี่นาทีเลยค่ะ โอเคไหม ตีสี่นาทีนะ น้ำตาลก็จะละลาย แล้วก็ตัวไข่เนี่ยก็จะฟูขึ้นมานิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ร่อนแป้งเนาะ ก็คือก้อยเนี่ยจะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ โอเคไหม ใช้ร่อนแป้งก่อนหนึ่งรอบนะคะ หนึ่งถึงสองรอบได้เลยเนาะ คือถ้าเกิดอยากจะให้เนื้อสัมผัสมันแบบว่าเบาๆนุ่มๆฟูๆแล้วก็ร่อนสักสองรอบสามรอบนะคะ ร่อนแป้งเสร็จแล้วปุ๊บก็ ใส่แป้งลงในชามไข่ตรงเนี้ยนะคะ ใส่แป้งลงไป แล้วก็ใส่เนยที่เราละลายตะแกะตัวช็อกที่เราละลายตะแกะใส่ลงไปนิดนึงก่อน ก็คือแบ่งใส่ประมาณสัก สี่ห้ารอบนะคะ ใส่แป้งลงไป ใส่เนย โอเคไหมเนยที่พูดถึงก็คือที่เนยที่มันละลายกับตัวช็อกแล้วนะคะ โอเคไหมคะ ใส่เนยแป้ง แล้วก็คนด้วยตะกร้อมือนะคะ คนนิดนึงโดยไม่ต้องคนจนมันเข้ากันดีนะ เดี๋ยวมันจะเหลว ตัวส่วนผสมเนื้อเค้กนะคะ ก่อนที่จะเข้าอบนะ ถ้าเกิดต้องการให้มันเป็นแน่นๆหนึบๆ เหมือนบราวนี่ ก็คือคนเร็วๆเลย คนนานๆได้เลย แต่ถ้าเกิดต้องการนะคะ ให้มันแบบฟูๆ นิ่มๆ นุ่มๆ นะคะ ก็คือไม่ต้องคนจนมันเหลว เหมือนที่ใครที่อยู่ในคอร์สเค้กชิฟฟ่อนนะ ก็จะสอนว่า ถ้าอยากจะให้มันนุ่มฟูเนี่ยนะคะ เราก็ต้องคนโดยที่ไม่ต้องให้มือแรงมันยุบนะคะ ถ้าเกิดว่ามือแรงยุบเนี่ยเค้กก็จะไม่ฟูละ ก็จะกลายเป็นแน่นๆนะ ก็แล้วแต่ว่าใครจะชอบไม่ชอบ โอเคไหมคะ เนาะ แล้วหลังจากนั้นนะ ก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ คนคนคน คนจนมันเข้ากันดีนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วเราก็เทลงในถาด อันนี้วันนี้ใช้ สิบคูณสิบสอง นิ้วนะคะ เอากระดาษรองอบรองก่อน แล้วก็อบที่ไฟ หนึ่งร้อยหกสิบ องศา ก้อยอบประมาณสัก สามสิบ นาทีค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้ว